สวัสดีค่ะ พบกับ SeaSun Cooking Channel นะคะ วันนี้จะมาชวนทุกคนทำขิงผงสำหรับชงดื่มสูตรไม่มีน้ำตาลค่ะ ทำไว้ชงดื่มเองที่บ้านประหยัดรายจ่ายนะคะ แถมได้ประโยชน์เยอะ ช่วยแก้หวัดสร้างภูมิต้านทาน ดีต่อร่างกาย และยังมีสรรพคุณอีกเพียบเลย ว่าแล้วเดี๋ยวเราตามไปรับชมวิธีทำกันได้เลยค่ะ ขิงที่ใช้สำหรับทำขิงผงควรจะต้องเป็นขิงแก่ค่ะ วิธีสังเกตง่ายๆ คือเขาจะมีเนื้อแข็ง เนื้อมีสีเหลือง แล้วก็มีเสี้ยนนะคะ ขิงแก่จะมีความหอมและมีความเผ็ดร้อนมากกว่าขิงอ่อนค่ะ อันดับแรกนำมาล้างให้สะอาดนะคะ จากนั้นก็ปอกเปลือกออกให้หมด วิธีปอกง่ายๆก็คือใช้ช้อนขูดเลยค่ะ ขูดเอาเปลือกออกให้หมดเลยนะคะ ไม่ให้มีหลงเหลือ ไม่เช่นนั้นเวลานำไปคั่วแล้วบดออกมาสีเขาจะไม่สวยแล้วเป็นตะกอนค่ะ ให้เกลี้ยงแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนำมาฝานบางๆค่ะ นำมาล้างผ่านน้ำอีกรอบเพื่อความสะอาดแล้วก็ลดความขมความเผ็ดด้วยค่ะ สะเด็ดน้ำให้แห้งและเตรียมนำไปตากค่ะ เราจะตากให้แห้งประมาณ 2-3 วันขึ้นอยู่กับแดดค่ะ พอตากจนแห้งเขาจะหดเหลือชิ้นเล็กนิดเดียวนะคะ ขั้นตอนต่อไปนำไปคั่วด้วยไฟอ่อนเพื่อไล่ความชื้นและฆ่าเชื้อค่ะ คั่วจนแห้งเหลืองดีแล้วให้ยกลงไปพักให้เย็นสนิทเลยค่ะ จากนั้นนำใส่โถปั่นนำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ นำมากรองอีกครั้งเพื่อให้ได้ผงที่ละเอียดค่ะ ส่วนที่ยังเป็นผงหยาบอยู่ก็นำไปปั่นอีกรอบหนึ่งแล้วนำมากรองอีกครั้งหนึ่งนะคะ กรองเสร็จแล้วก็นำไปใส่ขวดหรือภาชนะแล้วปิดฝาให้สนิทเลยนะคะ ก็สามารถเก็บไว้ได้นานเป็นเดือนเลยค่ะ ส่วนวิธีการชงดื่มก็สามารถตักละลายในน้ำร้อนได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบแบบไม่ให้มีตะกอนเลยก็สามารถใช้กระดาษกรองชาได้ค่ะ ถ้าใครชอบหวานหน่อยก็สามารถใส่น้ำตาลหรือน้ำผึ้งผสมลงไปค่ะ กะขนาดความหวานตามชอบได้เลยนะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เพื่อนๆสามารถทำไว้ชงดื่มเองที่บ้านได้เลยนะคะ สรรพคุณเขาเพียบเลยค่ะ อาทิเช่นขับพิษในร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนโลหิต แก้คลื่นไส้ อาเจียน ท้องอืด อาหารไม่ย่อย ขับลมในกระเพาะ ช่วยบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ ปวดไมเกรน ยับยั้งการอักเสบของข้อต่อ แต่ก็มีข้อควรระวังคืออาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนจากการตั้งครรภ์ได้นะคะ และเนื่องจากขิงมีรสเผ็ดร้อนนะคะ หากรับประทานเข้าไปในปริมาณที่มาก อาจทำให้เกิดแผลร้อนในในปากได้ค่ะ และก็ไม่เหมาะกับผู้ที่กำลังใช้ยาสลายลิ่มเลือดนะคะ เนื่องจากขิงจะช่วยยับยั้งการแข็งตัวของเลือดค่ะ ถ้าใครไม่มีปัญหาด้านนี้ก็สามารถดื่มได้ปกติเลยนะคะ แถมได้ประโยชน์เพียบเลยค่ะ สำหรับวันนี้ซันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ